จ้ามื้อนี้เป็นไข้หวัดยังว่าพี่น้อง อันนี้เสียงแหบเสียงแห้งอยู่นี่ค่ะ อยากกินอีหยังแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆอันนี้เนาะค่ะจี๊ดจ๊าด นี่ค่ะ ไปเลื่อนเบิ่งในอันนี้โทรศัพท์เนาะค่ะ เห็นเขากินน้ำลายแตกว่าซั่น
มันมาเกิดตรงนั้น
เป็นตาจัดเนาะค่ะ เป็นตาอยากลองกินเบิ่งเป็นตาแซ่บหั้นนะ อ่า เป็นไข้ก็
มีของไหมดูของมาต่อดิ
ปากจืดปากหยังเนี่ยเนาะค่ะ กินบักม่วงไปแล้วล่ะค่ะ เบิดหน่วยหนึงล่ะ มันบ่คัก มันบ่เปรี้ยวเนาะค่ะ
เอ๊ะดูดิ
ก็เลยสิมาจัดบักนาวนะมื้อเนี้ย เนี่ย เอาเปลือกออกเรียบร้อย นี่ค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้าเนาะค่ะ ปลาแดก อืม ใส่หัวหอม ใส่กุ้งแห้งเนาะค่ะ ใส่น้ำตาล นั่นล่ะ ข้นๆเลยเอ้า นัวๆนี่นะ น้ำจิ้มปลาแดก มาค่ะ ข้างบนเป็นครึ่งหนึงก่อนเนาะค่ะ จัดไป เอาซ้อนออกก่อนดู บ่คัก อืม ราดเลยค่ะ ราดเลย เอา จัดไปค่ะ เนี่ย โอ้ย นี่ค่ะนี่ อืม
เออ โตมากแล้วลูก
ตาแจ้งเลยค่ะ
มันจะแปลงร่าง
ได้อยู่ได้อยู่ เอา
ไป
หน่วยหนึ่งมั่งเนาะบัดนี้เนาะ หน่วยมั่งเอา แจ่วหลายๆหน่อยเว้ย
แปลงร่างนะมึง
อืม
สั่งไหมโตโต้สั่งไหม
อืม
เดี๋ยวแม่เข้าบ้าน ส่ง โทรศัพท์ตรงไหนเดี๋ยวจะเอา ดูมันอ่ะแปลงร่างนี่แหละ เออก็ไม่สบายแม่ก็ไม่อยากให้กินเธอที่มูกไหลก็จะกิน
อีกจังหน่วยมันกันดู
แม่กินเธอไม่สบาย
บักนาวอันนั้นเด้อค่ะ บักนาวไรเม็ด อืม บ่มีเม็ดพร้อมเด้ เนี่ย
โอ้แปลงร่าง รวมร่างกันเยอะแล้ว สู้กับเธอ
คักอยู่ค่ะ จี๊ดจ๊าดดีขนาดเด้อค่ะ อ่ะ น้ำลายแตกบ่ ยั่วยั่ว ผู้ใดน้ำลายบ่แตกนี่แสดงว่าอันนี้ ผิดปกติแล้วเด้อค่ะ ไปหาหมอด่วน มาอีก โอ้ย เดี๋ยว
ไม่สู้กับ
บ่หลาย นี่ มา เหลือหน่วยหน่วยหนึ่ง เอาไว้ให้ยังเนาะค่ะ จัดไป สุดแห้ง จี๊ดจ๊าดสะใจ ไปลองเบิ่งนะคะ เมนูนี้ เด็ดขนาด ผู้ใดมักเปรี้ยวนี่ จัดเลยค่ะ
จะจะอยู่บ้านน้องไม่เสือ
โอ้ยน้ำจิ้มมัน มา
เออ ใช่